สวัสดีค่ะ พบกับ Yamaha T.A. Autosales อีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ค่ะ ไม่รีรอไม่รอช้าแน่นอนค่ะ Yamaha AEROX ค่ะ New สองพันยี่สิบห้า ค่ะ มีอะไรแปลกใหม่มั่งคร่าวๆเลยค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบใหม่ เป็นกุญแจรีโมทค่ะ ที่ชาร์จแบต ยู เอส บี และมีโช้คหน้าแบบใหม่ และที่สำคัญสุดค่ะ แต่ก่อนนะคะ Aerox เนี่ย เป็นดรัมเบรกหลัง ตอนนี้ค่ะ เป็นดิสเบรกให้ด้วยค่ะ หน้า เอ บี เอส หลังดิสเบรกค่ะ และจะวางจำหน่ายนะคะ ในเดือนกันยายนค่ะสำหรับราคานะคะ เปิดตัวมาเลยเนี่ยสำหรับราคานะคะ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ สามารถชมรถและมาจับมาจองที่ T.A. Autosales ได้เลยค่ะ ตั้งแต่กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้เป็นต้นไปค่ะ แล้วพบกันอีกรุ่นหนึ่งค่ะสำหรับ Yamaha PG-1 ค่ะ ตัวนี้เป็นปีใหม่ค่ะ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับฟังก์ชันใหม่ๆอีกมากมายค่ะ ฟังก์ชันอะไรมั่งมาดูกันค่ะสำหรับ PG-1 นะคะที่เห็นอยู่นี้ค่ะ ครบทั้งหมด สี่ สีค่ะ วางพร้อมจำหน่ายกันเดือนหน้าค่ะ และพบกับโปรโมชั่นคือฟรีประกันนะคะ มูลค่าถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ฟังก์ชันที่เปลี่ยนไปตามนี้เลยค่ะ จานเบรกขนาดใหญ่เพิ่มขึ้น เพราะว่ามี เอ บี เอส ค่ะ และหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลค่ะ และยางแบบใหม่เพื่อรองรับการขี่ได้ถึงในรูปแบบของลูกรังแล้วก็ถนนธรรมดาค่ะ และราคาที่เปิดตัวณตอนนี้ค่ะ อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ มาพบกันเดือนหน้าค่ะสำหรับ PG-1 ที่ T.A. Autosales ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ทั้ง PG-1 ทั้ง Aerox สามารถมาดูได้ที่ T.A. Autosales ค่ะ ในเดือนหน้า PG-1 และกันยายนค่ะ Aerox ค่ะ และคลิปหน้าพบกับโปรโมชั่นรถรุ่นอะไร หรือมีรถรุ่นไหนใหม่ๆนะคะ เข้ามาทางเราจะแจ้งให้ทราบโดยเร็วที่สุดค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ